สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ มาทำพริกเกลือกันนะคะ พอได้มะม่วงมานี่ค่ะ เป็นมะม่วงโชคอนันต์ หนึ่งลูก ก็ ปอกแล้วก็หั่นได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ทำเป็นชิ้น บางๆ เพื่อที่จะ จิ้มพริกเกลือกินได้ง่ายๆ ได้มะม่วงแล้วเรามาทำพริกเกลือกันค่ะ อันนี้ปิดไว้ก่อน ทำพริกเกลือกินเองง่ายๆค่ะ นี่วัตถุดิบที่จะมีก็น้ำตาลทรายนะคะ พริกป่น พริกป่นนี้มาจาก บุรีรัมย์ของแอดเนียง แอดเนียงบ้านทุ่งนะคะ เนียงบ้านทุ่ง เนียงเมืองกรุง ส่วนอันนี้ก็เป็นเกลือค่ะ เกลือป่นนะคะ เริ่มต้นจาก น้ำตาลทรายก่อนเลยค่ะ ใช้ช้อนตวงนิดนึง หกไปบางส่วน ตาลทราย มือซ้ายเทไม่ถนัด อนุญาตเปลี่ยนเป็นเทมือขวา น้ำตาลทรายสักสามช้อน อันนี้ไม่ได้ว่าทำ หนึ่งครั้งแล้วกินหมดนะคะ ก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะใส่กระปุกเก็บไว้ค่ะ จะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆ ทำหนึ่งครั้งก็เก็บไว้กินได้ ตาลทรายสาม ใส่เกลือสักหนึ่งช้อนพูนๆค่ะ แล้วก็พริก อันนี้ก็ เอาตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ เอาตามที่ไหวค่ะ เอสพีพรพรก็ชอบแซ่บๆ ใส่ถึงช้อนแบบนี้เลยค่ะ น้ำตาลทรายสาม เกลือหนึ่ง พริกหนึ่งค่ะ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใครจะใส่เป็น ผงปรุงรสหรือว่าเป็นผงชูรสก็ อันนี้แล้วแต่นะคะ แต่ของ SP พรพรคือประมาณนี้นี่คือพริกเกลือค่ะ ก็เป็นน้ำตาลทรายทวนอีกรอบเป็นสามช้อน กับเกลือหนึ่งช้อนพริกป่นหนึ่งช้อนค่ะ ก็ออกมารสชาติที่ถูกปากก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตักใส่กระปุกไว้แบบนี้นะคะ ที่ทำก็ได้สองกระปุกแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็มาอร่อยด้วยกันค่ะมะม่วงจิ้มพริกเกลือ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ